เมื่อบาปยังไม่ให้ผล พระพุทธภาษิต ปาโปปิปัสสติภัตรัง ยาวะปาปังนปัจจติ จดาจะปัจจติปาปังอัฏฐปาปานิปัสสติ ภัตโรปิปัสสติปาปังยาวะภัตรังนปัจจติ จถาจะปัจจติภัตรังอัฏฐภัตรานิปัสสติ แปลความว่า เมื่อบาปยังไม่ให้ผล คนบาปย่อมเห็นบาปเป็นเรื่องดี แต่เมื่อใดบาปให้ผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นบาปเป็นบาป เมื่อกรรมดียังไม่ให้ผล คนดีอาจมองเห็นกรรมดีเป็นบาปไปได้เหมือนกัน แต่เมื่อใดกรรมดีให้ผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีเป็นกรรมดี อธิบายความ ในชีวิตมนุษย์มีเรื่องอำพรางอยู่มาก หลุมพรางในชีวิตก็มีอยู่มาก ทำให้คนผู้มีปัญญาน้อยหลงผิด เข้าใจและตกไปในหลุมพรางของชีวิตนั้น บาปบุญ ความชั่ว ความดี อันมีส่วนเกี่ยวพันกับความสุขความทุกข์ของคนนั้น มีความสลับซับซ้อนอยู่เป็นอันมาก ยากที่จะเข้าใจให้ถูกต้องตลอดด้วยความรู้ความคิดธรรมดา ดวงจิตเป็นเหมือนบ่อลึกที่มีวัตถุต่างๆทับถมลงไปมากทุกวัน วัตถุที่กล่าวนี้คืออารมณ์ และผลแห่งการกระทำต่างๆของบุคคลผู้นั้น เก็บสะสมอยู่ในบ่อลึกคือดวงจิตทั้งสิ้น กรรมต่างๆที่บุคคลทำแล้วทั้งกาย วาจาและใจ เมื่อให้ผลย่อมให้ผลตามจังหวะของตนที่สุกงอมเต็มที่แล้ว ส่วนกรรมที่ทำใหม่อาจยังไม่ให้ผลเพราะยังไม่ถึงคราว คนที่กำลังทำความชั่วอยู่อาจได้รับความสุขความเจริญ ความมั่งคั่งสมบูรณ์ เพราะกรรมดีในปางก่อนที่เขาเคยทำไว้กำลังให้ผล ส่วนกรรมใหม่ที่เขากำลังทำอยู่ยังไม่พร้อมที่จะให้ผล ทำให้คนผู้นั้นเข้าใจผิดไปว่า เพราะกรรมชั่วที่ตนกำลังกระทำอยู่นี้เอง ตนจึงมีความสุขความรุ่งเรือง นี่คือหลุมพรางอันล่อให้บุคคลผู้นั้นก้าวลึกลงไปในห้วงเหวแห่งความชั่วร้าย เขาสร้างกรรมชั่วมากขึ้น มีความลำพองใจมากขึ้นว่า กรรมชั่วหามีผลชั่วจริงไม่ แต่เมื่อกรรมดีที่เขาเคยสร้างไว้หมดกำลังลง กรรมชั่วเริ่มให้ผลเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่า บาปก็คือบาป แต่สุดแก้ไขเสียแล้ว ในทำนองเดียวกันคนที่กำลังทำกรรมดีอยู่แต่กลับได้รับความทุกข์ทรมานบางอย่าง ทั้งทางกายและทางใจ เขาผู้มีญาณน้อยย่อมพิศวงว่า เหตุไฉนกรรมดีจึงให้ผลเป็นทุกข์ หาได้มีญาณไกลไปไม่ว่า ความทุกข์ที่ได้รับอยู่นั้นหาใช่ผลของกรรมดีที่ทำไม่ แต่เป็นวิบากแห่งกรรมชั่วในปางก่อนของตนกำลังได้จังหวะให้ผล เมื่อไม่มีญาณอันถูกต้องเช่นนี้ย่อมมีทุกข์โทมนัสเพิ่มขึ้นอีก มีความหดหู่และถอยความเชื่อมั่นในหลักธรรมเรื่องกรรมและผลของกรรมเห็นไปว่ากรรมดีหามีผลดีจริงไม่ แต่เมื่อวิบากแห่งกรรมชั่วในอดีตให้ผลพอสมควรและเพลากำลังลงแล้ว กรรมดีบางอย่างที่เขาเคยทำไว้ได้โอกาสให้ผล ความสุขความเจริญเกิดขึ้นแก่เขาเขาจึงได้เห็นกรรมดีเป็นกรรมดียิ้มได้มีความเชื่อมั่นในหลักธรรมเรื่องกรรมและผลของกรรม รู้แจ้งดังนี้แล้วเมื่อประสบทุกข์ก็ไม่ควรซบเซาจนเกิน ไม่ควรหมดกำลังใจในการประกอบกรรมดี เมื่อคราวสุขก็ไม่ควรเพลินจนเหลิง เป็นประมาท ควรมีสติและญาณควบอยู่กับการดำเนินชีวิตเสมอ เรื่องของกรรมชีวิตความสุขความทุกข์เป็นเรื่องสลับซับซ้อนมีแง่เงื่อนมาก ต้องพิจารณาด้วยปัญญาและญาณอันละเอียดอ่อน แต่ขอให้เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พัวพันอยู่กับชีวิตตลอดเวลา จนกว่าบุคคลผู้นั้นจะบรรลุธรรมอันสูงเยี่ยมคืออรหัตผล และดับชีวิตลงทุกอย่างก็จะดับไปหมด พระพุทธภาษิตข้างต้นนี้พระศาสดาตรัสที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภท่านอนาถปิณฑิกะมีเรื่องย่อดังนี้ อนาถปิณฑิกะเศรษฐี ท่านผู้นี้เป็นเศรษฐีใหญ่เมืองสาวัตถี ใจกว้างช่วยเหลือคนยากจนและคนทั่วไป จนได้นามว่าอนาถปิณฑิกะแปลว่าผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนอนาถา เศรษฐีเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างไม่คลอนแคลน เป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน จ่ายทรัพย์สร้างเชตวนารามถึง54โกฏ คือ540ล้าน เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนาราม ท่านเศรษฐีจะไปสู่ที่บำรุงวันละ3เวลา เวลาเช้าให้คนถือข้าวต้มไปเพื่อถวายพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ ตอนกลางวันให้คนถือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งเป็นต้นไป ตอนเย็นก็มีระเบียบของหอมไป ไม่ได้เคยไปวัดมือเปล่าเลยเพราะเกรงว่า ภิกษุและสามเณรจะพึงแลดูมือว่าเศรษฐีมีอะไรติดมือมาบ้างหนอ เศรษฐีถวายทานรักษาศีลอย่างนี้ทุกวันติดต่อกันเป็นเวลานานปี จนกระทั่งยากจนลง นอกจากจะหมดสิ้นทรัพย์เกี่ยวกับการทำบุญในพระพุทธศาสนาแล้ว พวกพ่อค้าที่กู้หนี้ของเศรษฐีไปถึง18โกฏ คือ180ล้าน ก็ไม่ยอมใช้คืน นอกจากนี้ทรัพย์ของตระกูลอีก18โกฏที่ฝังไว้ใกล้แม่น้ำ เมื่อฝั่งพังลงเพราะน้ำเสาะ ทรัพย์นั้นก็จมลงในมหาสมุทร เศรษฐีแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว ถึงกระนั้นท่านเศรษฐีก็ยังบริจาคทรัพย์เลี้ยงภิกษุสงฆ์อยู่ทุกวัน แต่ไม่อาจถวายอย่างประณีตได้ ถวายได้เพียงข้าวปลายเกวียน คือข้าวหักป่นและน้ำผักดอง วันหนึ่งพระศาสดารับสั่งถามเมื่อท่านเศรษฐีไปเฝ้าว่า บัดนี้ยังให้ทานอยู่หรือ เศรษฐีทูลตอบว่ายังให้อยู่ แต่ไม่อาจให้อย่างประณีตได้เพราะยากจนลงมาก ถวายได้เพียงข้าวปลายเกวียนกับน้ำผักดองเท่านั้น พระศาสดาจึงตรัสว่า คหบดี ท่านอย่าคิดว่าทานของท่านเศร้าหมอง เพราะเมื่อจิตประณีตแล้ว ทานที่ถวายชื่อว่าประณีตด้วยหาเศร้าหมองไม่ อนึ่งท่านถวายทานแด่พระอริยเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ย่อมมีอานิสงส์มาก ส่วนตถาคตเองสมัยเมื่อเป็นเวลามพราหมณ์ ได้ให้ทานเป็นอันมากแก่ชาวชมพูทวีป แต่ไม่ได้ทักขิเนยบุคคลเลย แม้เพียงพูดถึงพระรัตนตรัยก็ไม่มี โอกาสที่จะได้ทักขิเนยบุคคลเป็นสิ่งหายาก ดังนี้เป็นต้น ทักขิเนยบุคคลนั้นหมายถึงผู้ควรรับของทำบุญ ครั้งนั้นเทวดาตนหนึ่งซึ่งสถิตอยู่ประจำที่ซุ้มประตูที่สี่ของบ้านเศรษฐี เห็นเศรษฐียากจนลงแล้วใคร่จะเตือนด้วยความสงสาร จึงเข้าไปหาเศรษฐีในห้องนอนในราตรี ยืนอยู่ในอากาศ เศรษฐีเห็นเทวดาแล้วถามว่าท่านคือใคร ข้าพเจ้าเป็นเทวดาสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูที่สี่ของท่าน มาเพื่อขอเตือนท่าน เชิญท่านพูดเถิดเศรษฐีกล่าว เทวดาจึงกล่าวว่าเศรษฐี ท่านไม่ได้เหลียวแลถึงการภายหน้าภายหลังเลยให้ทานในศาสนาพระสมณโคดมจนสิ้นเนื้อประดาตัว บัดนี้ท่านยากจนลงมากแล้ว ยังจะไม่หยุดการจ่ายทรัพย์ให้ทานอันเปล่าประโยชน์นั้นอีกหรือ หากท่านยังจ่ายทรัพย์อยู่แบบนี้ ท่านจะไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรอยู่ในกาลไม่นานนัก การให้ทานแก่พระสมณโคดมและสาวกของพระโคดมนั้น มีประโยชน์อะไรอย่างไร หากมีอานิสงส์มากจริงอย่างที่พระสมณโคดมว่า ท่านก็ไม่ควรจะยากจนลง ยิ่งทำบุญก็น่าจะยิ่งรวยขึ้น ขอให้ท่านเลิกบริจาคเกินกำลังของตนแล้วรีบขวนขวายทำงานสะสมกองทรัพย์ให้มั่งคั่งเหมือนเดิมเถิด นี่คือโอวาทที่ท่านต้องการให้แก่ข้าพเจ้าหรือเศรษฐีถาม ใช่เศรษฐีเทวดาตอบ ถ้าอย่างนั้น ท่านออกจากบ้านของข้าพเจ้าไปเสียเถิด คนอย่างท่านตั้งร้อยตั้งพันก็มิอาจจะทำให้ข้าพเจ้าหวั่นไหวได้ ท่านพูดคำไม่เหมาะไม่สมควรมากทีเดียว ท่านออกไปจากเรือนของข้าพเจ้าเร็วๆเถิด อย่าอยู่อีกต่อไปเลย เทวดาถูกเจ้าของบ้านผู้เป็นอริยสาวกรุกรานเช่นนั้นมิอาจดำรงอยู่ได้ จึงต้องพาลูกออกไปเที่ยวเร่ร่อนหาที่อยู่ประจำไม่ได้ เพราะที่อยู่หายากเห็นลำบากเช่นนั้นจึงใคร่จะให้เศรษฐีอดโทษ แล้วกลับเข้าอยู่ในที่เดิม จึงไปหาเทพบุตรผู้รักษาพระนคร ขอร้องวิงวอนให้ไปกับตนเพื่อขอโทษเศรษฐี แต่เทพบุตรผู้รักษาพระนครไม่กล้าไป บอกให้เทวดานั้นไปหาเทวดาผู้มีศักดิ์สูงอื่นๆเทวดาจึงไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ จึงไปหาท้าวสกะเทวราชจอมเทพ วิงวอนให้ท้าวสกะไปพูดกับเศรษฐีเพื่อให้ที่อยู่แก่ตน เพราะเวลานี้ตนและลูกหาที่อยู่อาศัยไม่ได้เที่ยวระหกระเหิน ท้าวสักกะตอบว่าไม่อาจไปพูดกับเศรษฐีได้ แต่จะออกอุบายให้อย่างหนึ่ง คือให้เทวดานั้นปลอมเพศเป็นเสมียนของเศรษฐี ถือหนังสือสัญญาเงินกู้18โกฏที่พวกพ่อค้ายืมไปเก็บเงินเหล่านั้นให้ได้คืนมาทั้งหมด ให้ไปเอาทรัพย์ที่จมอยู่ในมหาสมุทรอีก18โกฏ และทรัพย์อีก18โกฏอีกที่จำนวนหนึ่งซึ่งหาเจ้าของไม่ได้อยู่ในที่แห่งหนึ่ง รวบรวมมาให้เศรษฐีทั้งหมดบรรจุให้เต็มห้องที่ว่างเปล่าอยู่ เมื่อทำทัณฑกรรมคือการลงโทษอย่างนี้แล้ว จงเข้าไปขอขมาเศรษฐี เทวดาได้ทำตามคำแนะนำของท้าวสกะครบถ้วนทุกประการแล้วเข้าไปหาเศรษฐีและกล่าวว่า ข้าพเจ้าคือเทวดาอันธพาลซึ่งสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูที่สี่ของท่าน คำใดอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วในสำนักของท่านเพราะความอันธพาล ขอท่านจงอดโทษคำนั้นแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำทัณฑกรรมแล้วด้วยการรวบรวมทรัพย์54โกฏมาบรรจุไว้เต็มห้องของท่านตามบัญชาของท้าวสักกะ ข้าพเจ้าเมื่อไม่ได้ที่อยู่ย่อมลำบาก เศรษฐีคิดว่า เทวดานี้รู้สึกโทษของตนแล้วเราควรอดโทษแก่เขา แต่จะนำไปเฝ้าพระศาสดาให้พระองค์ทรงอดโทษก่อนแล้วเราจะอดโทษในภายหลัง ดังนี้แล้วนำไปเฝ้าพระศาสดา เทวดานั้นหมอบลงแทบยุคลบาทแห่งพระพุทธองค์กราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบพระคุณของพระองค์ ได้กล่าวคำอันชั่วช้าใดเพราะความอันธพาล ขอพระองค์จงอดโทษคำนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วย ดังนี้แล้วให้พระศาสดาอดโทษ และขอให้เศรษฐีอดโทษภายหลัง พระศาสดามีพระประสงค์จะ โอวาทเศรษฐีและเทวดาเรื่องวิบากแห่งกรรมดีและกรรมชั่วจึงตรัสว่า ดูก่อนคหบดี คนบาปในโลกนี้ย่อมเห็นบาปว่าดีเมื่อบาปยังไม่ให้ผล คนทำกรรมดีก็เห็นกรรมดีเป็นชั่วเมื่อกรรมดียังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดกรรมให้ผล เมื่อนั้นคนบาปย่อมเห็นบาป คนทำกรรมดีย่อมเห็นอานิสงส์แห่งกรรมดี ดังนี้แล้วทรงแสดงธรรมให้ยิ่งขึ้นไปว่า ปาโปปิปัสสติพัสสั่งเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น จะวินิจฉัยเรื่องเทวดาในที่นี้สักเล็กน้อย บางท่านอาจเชื่อว่าเป็นเทวดาจริง คืออุปัติเทพ บางท่านอาจลงสันนิษฐานว่า เทวดาที่กล่าวถึงในที่นี้น่าจะเป็นคนเฝ้าประตูมากกว่า เมื่อถูกไล่จึงต้องพาลูกเต้าระเหเร่ร่อนไปไม่มีที่พักอาศัย ซุ้มประตูใหญ่ๆของบ้านคนใหญ่คนโตในอินเดียนั้นคนอาศัยอยู่ได้หลายคน เก็บของก็ได้มาก บางแห่งซุ้มประตูเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งเก็บของก็ได้นอนพักได้เคยเห็นซุ้มประตูหลายแห่งพวกเฝ้าประตูปีนขึ้นไปนอนบนซุ้มประตู เมื่อหมดเวรยามของตนแล้ว เมื่อคนเฝ้าประตูนั้นถูกไล่ก็ไปเที่ยวหาคนใหญ่คนโตให้ช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครกล้าช่วยหรืออาจถือเป็นธุระไม่ใช่ก็ได้ จนไปถึงคนใหญ่ที่สุดคือพระเจ้าแผ่นดิน ท่านผู้นั้นออกอุบายให้ เรื่องไปติดอยู่ที่ว่าหากเป็นเพียงคนเฝ้าประตูเท่านั้น จะมีอานุภาพอย่างไรในการไปรวบรวมหนี้สินที่เขากู้ยืมไปมาได้หมด เอาทรัพย์ที่จมอยู่ในมหาสมุทรมาได้ และยังมีอานุภาพนำทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของอีก18โกฏ มาให้เศรษฐีอีก รวมทรัพย์ที่นำมาได้ด้วยอานุภาพของท่านผู้นั้นถึง54โกฏคือ154ล้าน คนมีสติปัญญาความสามารถขนาดนี้ จะมาอยู่เป็นคนรับใช้เฝ้าประตูเขาอยู่ทำไม อานุภาพอย่างนี้จึงน่าจะเป็นอานุภาพของเทวดาจริง ใครจะเชื่ออย่างไรก็สุดแล้วแต่จะพิจารณาน้อมใจเชื่อ